คือถ้ามึงได้มึงไม่ขาดทุนเลย
อืมขาดทุนเรียบร้อยเรียบร้อย
ขาดทุนแล้วเหรอ
ขาดทุนเรียบร้อยไปไปไปเลิกเลิกเลิกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
โชคโชคมึงหมดจริงๆด้วยโชคมึงหมดจริงๆด้วย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ก็ <coughs> เอานะ
เอาเลย
วัน จังกุกไปเปิดก่อนนะ กูจริงๆจะกูอยากเปิดก่อนแต่แบบเพื่อ ไอ้สัตว์มึง
ได้หมด
ไอ้เหี้ยกูจริงด้วย
จบแล้วเอาเลย
ไอ้เหี้ย มึงเพชรเยอะไอ้สัตว์เออมึงแบบ
ก็ดีโชคกูไม่ได้ดีว่ะ
เออ มึงได้อยู่แล้วเออ
ก็ต้องได้อยู่แล้วแต่กูก็อยากได้ก่อน
ไอ้สัตว์
ลีกลีกไอ้เหี้ยโรบินมาแล้วกูอยากทุ่มสุดตัวไป
นี่กูอยากได้อะไรอันนั้นเอาใครวะไอ้
บูทิ
ไอ้ปืนชื่ออะไรนะ
บูทิว
เออมันเท่อะ
เออมันว่าที่ไอ้เชี่ยแต่แบบ โรบินน่ารักมากเลย
เอาดิ
แล้วมึงมึงเปิดดีเหี้ยมึงรออะไรเนี่ย
มันนึงขอดูก่อนแจกแล้วมั้งกูจะเอาให้ครบก่อน
โอ้ my god
นี่
มันมีในเมลด้วยนะ
โอ้ my god สองสี่
มีอันนี้แล้วก็มีในเมลอ่ะ
หกแปด สิบสิบสองสิบสี่เที่ยยี่สิบ
ยี่สิบเออ
ยี่สิบแล้วก็ตรงนี้อีกอันนี้เป็นกิจกรรมเนาะ
ไม่เป็นอีเวนต์
ไม่ไปแจกสิบโลฟรีกันเลยเหรออ๋อเรเมล
ไม่มีอ่ะมันมันมีในเมลแต่เป็นเพชรอ่ะ
อ๋อไอซี่
ไม่รู้ในเมลให้เท่าไหร่
สามร้อยเอ้ยหกร้อย
เออครึ่งห้าห้าห้าโลไหม
ห้าโล
มึงมีเท่าไหร่
โดยประมาณ หมื่นแปด
หมื่นแปด
หมื่นแปดแล้วเปิดไปสิบ
หมื่นแปดคือเท่าไหร่มึงเปิดไปแล้วเหรอ
ก็เปิดสปาร์คขึ้นไปสิบไง กูเปิดไปเล่นๆแบบโอ้ไม่ได้หรอก
อ๋อ กูไม่ได้เช็คเลยใช่
หมื่นแปดถ้าถ้ากูไม่ได้เปิดกูมีอยู่สองหมื่น ห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยโอเค
อืมคือร้อยสิบแปดโลไอ้ เฮ้ยร้อยยี่สิบโลเอ้ยร้อยคือนี่หว่า
เออ มันก็ไม่เลวนะไอ้เหี้ยถ้ามึงถ้ามึงโชคดีแล้ว
เออร้อยยี่สิบ
มึงได้อันนี้เลยก็ไปเปิดไลฟ์โคเลยก็ได้
<coughs> เขาบอกว่าคนมีไลฟ์โคนก่อน อี สองอ่ะ
เออ
ใช่
แต่อีสองกูไม่อยากได้ถึงไม่รู้อ่ะกูอยากเก็บให้โรบินไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยกูเริ่มกูอยากได้อเวจลีนอะมัน ตัวมันโกงไงเนี่ย
What ใช่เหรอตัวมันดีเหรอ
มันแรงไม่ได้โล่มันแบบโคตรดีเขาบอกมานะ
อ๋อเฮีย
อืม
ดูก่อน
จะเริ่มเปิดแล้วนะ
ไม่ค่อยอยากได้ตัวโลเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ออกออกสิบโลแรกวะ
เชื่อถ้าได้กูว่าจบอะ มึง
เฮ้ยอัน
เฮ้ย
ยังอันนี้คือยี่สิบ
ข้ามไปมึง
ถ้ากูเคยเปิดไปสิบแล้ว อ่ากาลาเกอร์ก็ไม่มานะ
อืม มันมาก็ดีนะเนี่ย
อันนี้สามสิบ
ตัวมันดีไหมฮะเขารีวิว
มาที่
พอไหม โอเค
เออไม่มาอีก
แต่ไม่เถียงเลย
ซอยฟิตี้ไหมเนี่ย กาลกาเกอร์ก็ไม่มา
ไม่มีอะไรเลยฮะ
อันนี้สี่สิบ ไม่มา เปิดแบบ
เอาอะไรฮะกูบอกว่าเปิดก่อนโชว์เฮีย
เออเดี๋ยวดีมานึง อันนี้ห้าสิบ
อันนี้มันมีการันตีไหม
ไม่มี
โอเคเฮียลุ้นไปมึงอะ
ยี่มาโคตรน่ากลัวเลย
ร้อยยี่สิบโลถึงหรอเนี่ยเฮีย
อันนี้หกสิบ ถึง
หวังให้มึงชนะห้าสิบห้าสิบแล้วเนี่ย
เออ
ยังไม่มาอีกเหรอชิบหายแล้วมึงเอ้ย
ยังไม่มาอันนี้หกสิบอยู่หกสิบอยู่
มาเปล่าอีกแล้วไอ้สัตว์
กำลังเกินมาอันนี้เจ็ดสิบแล้วเพื่อน
เอาละมึงเอ้ย
ไม่มาอันนี้เจ็ดสิบเริ่ม
เอาละมึงเอ้ย สุดตู้
เปล่ามาสอง
โอ้
อันนี้กูเริ่มหนึ่งหนึ่งได้ยังวะตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว
อันนี้มึงผ่านเจ็ดสิบผ่านเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม
เออสตาร์เจ็ดสิบละ
ได้
เฮ้ยอันนี้เจ็ดสิบเอ็ด ที่น่ากลัวมือเก่งมือ มือเย็นหมดแล้วแบบ
อุ้ย
ไม่มา
ยังวะ
เจ็ดสอง
ใครจะเป็น
อื
ผู้รอดชีวิต
อ
อุ้ย
เชี่ย
ถ้าเกินเจ็ดสิบถ้าเกินแบบแปดสิบขึ้นนี่มึงอาจจะชิบหายจริงๆเลย
เฮ้ยต้องสู้ดิวะ
เอาแล้วแล้วเลย
เจ็ดสาม เชี่ยตู้ก่อนยังเจ็ดสิบไปไหม
อุ้ย
ไม่มา เริ่มเสียว
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ เฮ้ย
ยัง
กูไปเอาอะไรดวงมาทำหาอะไรมาวะ
เออทำเหี้ยอะไรมาวะ
เจ็ดห้า เฮ้ยแปลกๆยัง
มาแล้วเหรอ โอ้โหสุดตู้
เจ็ดหก เฮ้ยชิบหายละ
สุดตู้
กูเริ่มแปลกๆเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด
ไม่งออกแปดสิบแน่เลยสัส
ไอ้เหี้ย เวลาใหม่แล้ว
เปล่าอีกแล้ว
เอากระเกอร์มาหน่อยสิวะ เจ็ดแปด
คุยอะกูเสียวแทนไอ้สัสเอ้ย
ยังไม่มาเว้ย
ยังไม่มาอีก
ไอ้เหี้ยแปดสิบ เจ็ดเก้าขอเหลือเหลือหนึ่งก็โอเคเว้ย วิ่งมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหสุดตู้
เจ็ดสิบเก้า
จะโชคดีหรือไม่ ไรซึ่งการันตี
ร้อยซึ่งการันตี
มาไหม มาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
สุดตู้เลยสัส
หายไอ้สัสเลย
อ่า
เสียแน่เลยเหี้ย
เสียวมือเย็นหมดแล้วไอ้ขี้ย
มาไลโคนไหม
มัน เดี๋ยวไล่คนต่อต้องไปต้องไปไล่คนก่อนแล้วค่อยไป อี สอง
เออ
ไล่คนมีการตีไหมวะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะมันเชื่อมกับตู้ธรรมดาไหมวะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ ขอเช็คแป๊บหนึ่งจำได้กูเปิดเล่นๆไปตอนไอ้ดันเฮิงแบ็คสบอนอยู่
โอเค
ห้า สิบ ห้า ยี่สิบ สิบห้า
อุ้ย เยอะใช้ได้นะ
สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่
เออเฮ้ยมันมีการันตีไม่ใช่เหรอ
มีการันตี
ไอชาวบีไมโอซอนนี่ของใครวะ
จะบีเป็นโอนซอส
จิงหลิวอะใครวะ
ชาบีเป็นโอนซอสเหรอเช็คดิขาดใจ
ของของจิงหลิวเออมึงไม่มีการันตีด้วย
อ๋อเหรอเออว่ะ
ใช่
ชาบีเป็นโอนซอสเออใช่ที่ชิบหาย
ของจิงหลิวอะ
เมื่อกี้แปด
มึงก็
แปดห้าสี่สิบแปดสิบสี่สิบสาม
โอเค
สี่สิบสามได้อยู่โอเค
เชิญ
แล้วคนแล้วคนสี่สิบสามอันนี้คือห้าสิบสาม
สิบโลแรกออกเลยฮะ
เออสิบโลแรกออกห้าสิบสาม อ่ะได้เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
กูบอกแล้ว
อดมา อี
มา
มา อุ้ยอย่า เอ้ยเมื่อกี้ สามสี่ห้า
เอ๊ะ
หก เจ็ด แปด
ลุ้นได้หรือไม่
เก้า
โอ้ย
สิบเฮ้ย
เฮ้ย
เหลือละ
เฮ้ย
อี อ่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยหลุดเลทไอ้สัตว์ใครวะเนี่ยรีบไล่
จบมึงอะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตายละ กูลืมไปเลยว่ารุ่นเหลไลโคนได้สัส
ไอ้เหี้ยเหลือหลายคนได้กูต้องไปต่อ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่
ไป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 
ไปเอาอะไรคนก่อน โอเคสิบโล
กูแน่ชิบหายแล้วไอ้แก๊ง
สิบโลไม่ออก แล้วกาลาเกอร์ไม่ออกมาตู้ตัวตัวละครอ่ะ
เออฮะ
ไม่เคยจะออกตัวมาให้กูสักรอบเลยไอ้เหี้ยอันนี้ยี่สิบ
ใครวะเสี่ยวยี่เหรอ
ไอ้น้องทำทำความสะอาดอะ
อ๋อมิชา
ไม่ใช่เออ
มิชาปะ
ไม่ใช่ก็ไม่ออกให้กูนะ นี่สามสิบ
หมดตัวได้ฮะ
ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเออ สบายสบายวะ
ต้องไปเล่นกิจกรรมเอาละมือ
เออก็สบายสบายวะเพื่อน แล้วตัวออกมาแล้ว
หมดของแท้
กูลืมแล้วไอ้ขี้ทั้งแม่งเออ
เอ๊ะได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่พอด้วย
สัตว์กูเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้ขี้ไหนดีมีอะไรให้แลกบ้างวะร้านค้ามายังวะไอ้ที่ไม่ได้เติมเลย
ยังวะยังไม่หมดเดือนอะ
เฮ้ย
อันแรกอันนี้แรกได้อะหกร้อยเลยเหรอ เฮ้ยมึงอาจจะซื้อไลท์โคนได้
ซื้อทำเหี้ยอะไรกูเพิ่งโหลดเลทมาไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่าไหนดีอะ
ก็มีเอ่อบอนย่าดี
อ๋อ
อืม มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
อันนั้นมึงก็แลกเลยอะ
เออแลกไปเลยดิสัตว์
เอาให้สุดเลย
สามสิบสองเอาใจเย็นๆนะซ่า
สามสิบสองไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูจะได้ใช้กับอะไรวะเต้พี่เนี่ย
เออ ไปเลย อันเนี้ยอันนี้ยังไม่มาเหลืออีกกี่วันวะอีกสี่วัน
เออ สิ้นเดือนนะเออ
เมื่อกี้เท่าไหร่ละลืมนับแต่ก็เปิดไปก่อน ฉัน ตื้อตื้อมันยังไม่มา
เชี่ยกูเริ่มรู้สึกแปลกๆอะไร
มันยังไม่มา เฮ้ยอันนี้ต้องมาเชื่อกู สัตว์
อืม
สามสิบสองจริงด้วย
เริ่มรู้สึกแปลกๆอะไรอะ
หมดยังวะ เฮ้ยได้อยู่
หมด
ไม่ทันที่
ได้เหรอ
ไม่ได้ขาดอีกห้าสิบบาท เดี๋ยวเปิดทีละหนึ่งก่อนแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยมึงจะเอาให้ได้อะ
เอ้ยมาแล้วไง
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วอุ้ย
อันนี้อันนี้ได้จริงๆเลยอะ
แน่นอนการันตีเอ้ยหมดตัวเลยสัตว์
มา อะ กูได้หมดเลยสัตว์
ไม่มีไปอี
เฮีย
ไอ้สัตว์ แค่ตัวกูก็จะ
เริ่มหลอนแล้วไอ้สัตว์เลย
หมดตัวแล้วเนี่ย
เริ่มหลอนแล้วไอ้อะ
ไม่น่าจะมีสิทธิ์ไปอีสองเอาหนึ่งขอ
มาเลยโฟ
เอาให้สุด
อ่า
ตัวหนึ่งมันต้องมาเว้ยการ์ดใบเดียวมันต้องมา มาก็เฮีย
มึงก็มึงก็บ้าเกินเลย ที่มันยังท่าอยู่ไอ้สัตว์
สุดตู้เพื่อนมีเท่าไหร่ขอดูขอดูขอดูมึงหน่อยขอดูอ้าวโอ้
เราไปนี้เลย อันนี้ไม่ได้มันมีก
สองร้อยู
แปลงอันนี้ได้อีกอะกูแปลงไอ้เหี้ยนี้ได้ อีกสิบ แต่เดี๋ยวดูอันนี้กูเปิดนะ
เออไปเลย สัตว์ลืมมึง
โอเค
โอเคไม่มา
เปล่าสองตัวชิบหายแล้วไอ้เหี้ย มาแล้วอะ
มาแล้วนี่มีการันตีไหมมีอยู่ปะ
เอา เอาไม่มีไอ้สัตว์
อ้าวเฮีย
ไอ้เหี้ยจะผ่านแน่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าพูดถึงมันสิ อย่าพูดถึงเขาสิ
พูดหรือไม่พูดแม่งก็มาอยู่ดีไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สามละสี่
อ่า
ห้า
อ๋อ
หก เฮ้ยโอ้
อื
my god
อมาเร็วเว้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
โคตรเร็วไอ้สัตว์
มาเร็ว
มึงร้อยแปดสิบ
เหลือร้อยแปดสิบเลยคนตอนเลยกูว่ามึงหายหมดแน่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
สิบโลแรกโรยกี่เทงใคร โอ้ my god
ไอ้สัตว์
ขอดูโรบินอีกรอบ
ดูแล้วไปอีกรอบ
เคย capture แบบ
อ๋อ เหลือ
ออกมาให้กูที
จะเหลือให้โรบินด้วย ที่เป็นไปไม่ได้
ออกมาให้กูที อันนี้กูไม่มีเฮียตู้เฮียนี่กูไม่เหลืออะไรเลยสัส
ก็เอา
เสียกูน่าจะเสียการันตีไปใช่
การันตีไปสักสองเหมือนเหมือนกูด้วยแม่
มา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 
เออ
อู้
หลุดหลุดเหรียญไร้ครัวซะหน่อยได้แม่
อู้ อู้ อู้
เออยังไม่มา
สุดตู้อะ
นับไหมเนี่ยมึงได้นับไหมเนี่ยกดซะเร็วเลย
ไม่นับไอ้เหี้ยกูกดไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยกดจนกว่าจะได้สัตว์
<laughs>
มีเยอะขนาดนี้
ไอ้เหี้ย
อู้ อู้มาแล้ว
เฮ้ยยังเอ้ยมาแล้วนี่หว่า
ต้องใช่แน่นอน
บึ้มบึ้มบึ้ม โคตรน่ากลัว เย้
สอง
เย้
สาม
เย้
สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด เอ๊ะไม่
อ้าว yes yes
กูว่าแล้ ว
yes
กูว่าแล้วไอ้สัสเอ้ย
จีผ่านก็รักมึงไว้เพื่อน
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ
จี้ผ่านก็รักมึง
ย มึงไอ้เหี้ย มึง ได้อีกแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย คือเหลืออีกร้อยโล แม่งคุยอ่ะ ไม่รู้อ่ะกูเปิดรัวๆให้สัตว์
หลุดเลยไอ้เหี้ยหลุด ฟิวฟิวฟิวขาดเลย
มันก็ต้องหลุดอุ้ย
อุ้ยกันละกู
กาเลเกอร์ว่ะคุ้มอยู่ไอ้สัตว์
อุ้ยได้กันละกูไม่มาให้กูเออแต่มันแจกฟรีเปล่าวะ
กว่าจะได้เหี้ยโอ้โคตรยาก
อ่ะ
ไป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  go go go
ไป ไป go go ไปหมด
สามสิบโลแล้วไอ้เหี้ย
เอาให้เหลือยี่สิบเอา แปดสิบไปเลย
เออไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์ไปเก็บอีเวนต์เอาไอ้เหี้ย
เฮีย ชะตากรรมเดียวกันนี้
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดตู้ไอ้สัตว์
ชะตากรรมเดียวกัน
เจ็ดหกสิบแล้วเว้ย มา
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องลุ้นคุยอะไรแล้วไอ้เหี้ย Let's go Let's go คุยเอ้ย กูเปิดตู้ผิดไอ้เหี้ย Oh my god fuck
ก็ลืม ลืมมองนี่มันเปิดเร็ว
กูเปิดตู้ผิด
เฮ้ยมันเก็บเพลาตีโรบินนะเว้ย
เอ้ยเฮียกูไอสัตว์เหี้ยแม่เฮีย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้แปลงให้หมดเลย
เฮ้ยบอกมีพออยู่พออยู่
โอ้ โอ้ โอ้หวยเอ้ย
เออมา มาเร็ว
กู กูแปลงผิดถู ไอสัตว์เอ้ย โอ้ my god
นี่ไงก็ได้เวลมา
แล้วตู้หน้ากูเปิดที่อะไรไม่ได้อีกแล้ว
เออ
โอ้ โอ้ my god shit
นี่ไงมึงก็ไปแบบ อี หนึ่ง อี สองได้
เอาดีไหมวะ
มีเท่าไหร่อ่ะ
มีหกสิบอะ
อืม
แค่หกสิบมีห้าสิบ
เออเหมือนจำ
เอาดีไหมวะมันต้อง อี สองอย่างเดียว อีหนึ่งไม่ได้อะ
E E สอง E สองมันไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ตัว debuff คือคือใส่แค่ตัวเดียวก็พอไอ้คอนเทนต์ที่หาย
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็การันตีตู้หน้ามึงเปิดเหี้ยอะไรไม่ได้นะไอ้สัตว์เลย
เออ เอาเอาไปเจเรียนก็มึงก็ไม่นั่นอยู่แล้วเหรอ
เออเหี้ยไม่ได้อยากได้
เออ
เออเออเออต้องลงมีแต่เดียวอะไรเงี้ย
เอออีตอนแรก
เชี่ยกูไม่รู้กูจะเป็น
ไอ้คิดว่ามึงอะไรวะ มันจะแบบไม่มีการันตีตกตกใจหมดเลยสัส
เออไอ้เหี้ย ตอนแรกกูนึกกูได้ไลท์โคนไอ้สัตว์
เออ
ไม่ออกเวลเฉยเหี้ย